สวัสดีตอนเย็นครับท่านผู้ชม ตอนเย็นนี้ผมมีโอกาสมาบรรทุกหินนะครับ หินที่อยู่ในคลองนี่แหละครับ เอาไปตกแต่งที่หน้าบ้าน ก็ถือโอกาสมาอัปเดต คลองน้ำตายนะครับ ซึ่ง 2-3 วันนี้ฝนแรงท่านผู้ชมฝนแรงมาหลายวันนะครับ ตกบ้างแต่นิดหน่อย ก็จะทำให้เห็นสภาพน้ำอย่างที่เห็นนี่แหละครับท่านผู้ชม น้ำค่อนข้างที่จะใสนะครับและสวยนี่ คลองน้ำตายท่านผู้ชม ตรงนี้จะมีริมตลิ่งนะครับ ตรงนี้เป็นสะพาน ตรงนี้เป็นหาดท่านผู้ชมเป็นหาดทราย ที่สามารถที่จะมาเอาทรายไปใช้ประโยชน์ได้นะครับ นู่นรถของลุงสวิทย์จอดอยู่ตรงนู้นนะครับ นี่คือคลองน้ำตายนะครับ ถ้าหากว่าเดินไปทางด้านบนท่านผู้ชม เดินไปสัก ประมาณ5 กิโลนะครับก็จะถึงป่าดิบชื้นหรือว่าป่าดงดิบท่านผู้ชม นี่น้ำคลองตายคลองน้ำตายท่านผู้ชมนี่ก็อยู่ประมาณนี้ครับนี่ วันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งท่านผู้ชมฝนทำท่าจะตกแต่ไม่ตกนะครับ น้ำก็ค่อนข้างที่จะใสนะครับ นี่คือ คลองน้ำตายอยู่ที่ตำบลทับปริกอำเภอเมืองจังหวัดกระบี่นะครับ ตรงนี้เป็นหาด เป็นก้อนหิน ก้อนกลมๆเล็กๆนะครับนี่สวยงามมาก เดี๋ยวจะ ลุงสวิทย์จะขอไปทำ ทางรถยนต์สักนิดนึงท่านผู้ชม โดยที่ไม่ต้องซื้อ ขอจากธรรมชาตินะครับ นี่ครับหินก็อยู่ประมาณนี้นะครับนี่ รถเข้าถึงท่านผู้ชม หินก้อนกลมๆสวยๆนะครับนี่ ลำธารสวยนะครับท่านผู้ชม แหล่งถ่านหินถิ่นหอยเก่า เขาตระงานลำธารสวยนะครับนี่ รวยเกาะ เพาะปลูกปาล์ม งามหาดทรายใต้ทะเลสวยสด มรกตอันดามัน <laughs> ท่านผู้ชม นี่คือจังหวัดกระบี่ นี่คือคลองน้ำตาย ด้านบนก็มีการทำเกษตรกรรมท่านผู้ชม การทำ สวนปาล์มน้ำมันนะครับท่านผู้ชม นี่ก้อนหินเป็น ก้อนกลมๆเล็กๆนี่สวยนะครับนี่ เดี๋ยวลุงสวิทย์ได้ไปแล้ว 2-3 ถังนะครับ เลือกเอาเฉพาะก้อนกลมๆเล็กๆ ถ้าฝนไม่ตกนี่ท่านผู้ชมก็ดูอากาศดูอะไรแล้วก็ถือว่าโล่ง ไปทางไหนก็โล่งหูโล่งตาท่านผู้ชม นี่ คลองน้ำตาย ตรงนี้ก็ขึ้นมาประมาณ กลางลำห้วยท่านผู้ชมกลางลำห้วย ซึ่งโดยปกติแล้วที่อัปเดตไปก็คือด้านล่างนะครับตอนนี้ขึ้นมาก็กลางๆท่านผู้ชมก็ดูนี่ครับนี่ สังเกตดูยอดเขานั่น เดินไปอีกประมาณ5 กิโลนะครับก็จะถึงป่าดิบชื้น นี่ ป่าดิบชื้นอยู่ด้านหน้าท่านผู้ชม นี่หน้าฝนก็น้ำก็ประมาณนี้นะครับ ยังไม่รู้นะครับว่า น้ำจะมีเพิ่มปริมาณมากขึ้นหรือเปล่าถ้าฝนตก แต่ดูสถานการณ์แล้วท่านผู้ชม ตอนนี้คือ น้ำขยับที่จะแห้งลงนะครับ ตรงนี้มีลำห้วยเล็กๆท่านผู้ชมนะ ห้วยคลุ้มเขาเรียกห้วยคลุ้มห้วยเล็กๆเวลาเขาไปหาปลาเวลาน้ำเยอะๆเวลาเขาไปหากบหาปลาตกเบ็ดนะครับเขาจะไปที่ห้วยคลุ้มนี้ จะมีปลาเยอะนะครับท่านผู้ชม ตอนนี้ก็เวลาก็ประมาณ4 โมง 5 โมงแล้วนะครับ5 โมงเย็นแล้วท่านผู้ชม หวยออกแล้ว <laughs> ล่างออกอะไรไม่ทราบ ได้ยินเสียงแว่วๆว่า2ตัวล่างออก656หรือ65อะไรประมาณนี้นะครับ นี่ครับ คลองน้ำตายในช่วงกลางๆนี่จะ มีตลิ่งก็ไม่สูงชันนะครับ แล้วก็จะคลองนี่จะกว้างประมาณความกว้างนี่ 20-30 เมตรนะครับแต่ว่าน้ำไหลอยู่แค่นี้นะครับ นี่คือบรรยากาศท่านผู้ชมบรรยากาศตอนเย็นๆ4 โมง 5 โมงนะครับนี่ น้ำก็ถือว่าค่อนข้างที่จะใสนะครับท่านผู้ชม ด้านบนมีป่าที่อุดมสมบูรณ์ แต่ถ้าหน้าแล้งก็แห้งเหมือนกันนะครับ ด้านหน้าด้านบนก็เป็นสวนปาล์มนะครับนู่นสวนปาล์มน้ำมัน ท่านผู้ชม ก็ถือว่าวันนี้เย็นวันนี้มาอัปเดต คลองน้ำตายก็แล้วกันนะครับท่านผู้ชมว่า น้ำ อยู่ประมาณนี้นะครับท่านผู้ชม แต่ถ้าหากว่าฝนตก มากๆตกเยอะๆน้ำก็ออกสีแดง ที่บางคลิปได้ อัปเดตไปแล้วหลายคลิปนะครับ นี่บน เนินทรายเนินหินนี่ท่านผู้ชมเวลาน้ำมาเยอะๆก็จะจมมิดทั้งหมดนะครับ แต่ว่าเวลาน้ำลดเราก็จะได้เห็นสภาพแบบนี้นะครับ น้ำที่นี่ไปเร็ว มาเร็วแล้วก็ไปเร็วนะครับท่านผู้ชมเพราะว่าเป็นพื้นที่ที่ลาดชันค่อนข้างที่จะเอียง นี่คือ คลองน้ำตายพอขึ้นไปด้านบนนะก็มี เขาเรียกว่าเป็นห้วยอีก เป็นลำห้วยเขาเรียกว่าห้วยหมอแต้มท่านผู้ชม เดินขึ้นไปอีกประมาณสัก3 กิโลนี่จะมีอีกลำห้วยหนึ่งอีกแยกไป เป็นห้วย หมอแต้มนะครับ และพอเดินเลยไปอีก พอเป็นลำห้วยที่จะเข้าป่าดิบชื้น ก็เป็นเขาเรียกว่าคลองยวนท่านผู้ชม ขึ้นไปด้านบนนี่จะมีหลายชื่อ ห้วยหมอแต้ม น้ำก็ถือน่าเล่นน้ำนะครับนี่ สบายสบายเลย ขอบคุณ ที่กดติดตาม ก็ถือว่าเย็นนี้มาอัปเดตคลองน้ำตาย นะครับ กลางๆของคลองนะครับ ก็ถือว่า อัปเดตประมาณนี้เพราะว่าฝนไม่ตกมา 2-3 วันแล้วนะครับ นี่ น้ำก็ยังถือว่า มากก็ไม่มากน้อยก็ไม่น้อยนะครับ ขุ่นก็ไม่ขุ่น ก็อยู่ประมาณนี้ท่านผู้ชม เดี๋ยวคลิปหน้าพบกันนะครับขอบคุณที่กดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งนะครับ เป็นกำลังใจกันไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่าจะเดินถ่ายคลิปไม่ไหว <laughs> สำหรับคลิปนี้ ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ คลิปหน้าพบกัน สวัสดีครับ บ๊ายบาย ใครที่มีลำคลองที่อยู่กลางบ้านข้างบ้านนะครับ หรือว่าหลังบ้านอย่างนี้ ถือว่ามีความสุขนะครับ แต่ตอนที่ระวังก็คือตอนที่ฝนตกหนักเท่านั้น <laughs>